หน้าช่องเต็มระบบมาครบทั้ง 3 ตัว สวัสดีครับ สวัสดี FC และคอบอลของผมบาสเทพบอลทุกท่านทุกๆคนครับเมื่อวานนี้เป็นยังไงกันบ้างครับเต็มเครื่องกระเบื้องแตกเลยมา 3 ทีมเลยที่ให้ไปหน้าช่องครับไล่ตั้งแต่ไต้หวันครับผมบอกแล้วจะพ่ายให้กับไทยนะครับไม่ถึง 3 ประตูมาตามนั้นครับและตามมาด้วยเดนมาร์กและก็เนเธอร์แลนด์ครับถล่มคู่แข่งผ่านกำแพงได้สำเร็จทั้ง 2 ทีมเลยก็เต็มเครื่องกระเบื้องแตกไปหน้าช่องมาครบทุกทีมใครที่ตามไปสำหรับหน้าช่องแยกเน้นมีผลกำไรอย่างแน่นอนครับมากกว่านี้มากกว่าหน้าช่องครับหน้าช่องแตกขนาดนี้ในครอบครัวไม่ต้องเป็นห่วงครับเต็มเครื่องกระเบื้องแตกยิ่งกว่าครับตามนี้เลยฟินฟินจุกจุกอิ่มอิ่มครับ3ตัว VP นะครับมาครบเลยและอีกหนึ่งโครงการแถมให้จัดไปเต็มเครื่องกระเบื้องแตกจริงๆยินดีกับสมาชิกในครอบครัวเทพบอลของเราด้วยนะครับส่วนท่านใดครับดูคลิปนี้อยู่ครับยังไม่มีครอบครัวกีฬาไม่มีครอบครัวฟุตบอลดีๆอยู่ครับยินดีต้อนรับเลยไม่ต้องลังเลที่จะเข้ามาครับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับมารับแนวทางดีๆก่อนใครในทุกๆวันครับครบทุกคู่ครบทุกลีกถ้าอยากได้กันผมพร้อมจัดให้ครับทุกและตอนนี้นะครับสปอนเซอร์ของผมนะครับเปิดฟุตบอล7สีให้ได้ลงทุนกันด้วยนะครับฟุตบอล7สีกำลังเมามันเลยนะครับกำลังเข้มข้นเลยตอนนี้นะครับมีให้นะครับได้จิ้มกันได้จดได้กดกันนะครับก็เข้ามาในครอบครัวสปอนเซอร์ของผมครับทางเข้าง่ายนิดเดียวครับปัดขวาใต้รูปโปรไฟล์มีคำอธิบายเล็กๆอยู่คลิกเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับเข้ามารับสิ่งดีๆไปพร้อมๆกันครับวันนี้สวัสดี FC คอบอลทุกๆคนทุกๆท่านด้วยครับค่ำคืนวันศุกร์ที่ 10 ตุลาคม 2568 ครับค่ำคืนนี้ฟุตบอลยังคงน่าสนใจเหมือนเดิมครับตัวผมจัดให้เหมือนเดิม3ทีมนะครับเอาไปเน้นสำหรับหน้าช่องนี้เน้นจัดหนักรับประกันผลกำไรให้ย้ำว่าเอาไปแยกเน้นครับผมดูบทวิเคราะห์วิจารณ์มาแล้วดูแนวทางกระแสต่างๆมาแล้วว่าจะไปในทิศทางไหนครับสำหรับในค่ำคืนวันนี้สำหรับฟุตบอลครับวันนี้ก็เป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปครับที่หยิบยกมาให้สำหรับหน้าช่องครับก็จะเลือกเชียร์ทีมไหนบ้างนั้นรับชมได้ในคลิปนี้ครับคู่แรกนะครับในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับเรามากันที่กลุ่ม D นะครับทีมชาติฝรั่งเศสครับจะเปิดปาร์คเดอะแปงครับต้อนรับการมาเยือนทางด้านของทีมชาติอาเซอร์ไบจานนะครับคู่นี้ฝรั่งเศสอันดับที่1ของกลุ่มครับส่วนอาเซอร์ไบจานอันดับที่4ของกลุ่มณตอนนี้นะครับคิกออฟเวลา 1:45 บ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่าฝรั่งเศสได้เปรียบค่อนข้างเยอะนะครับบังคับชนะ5ประตูขึ้นไปกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มก็ได้ครับ4ประตูยกเย้า5ประตูคือเฮแบบเต็มๆนะครับส่วนฟอร์มการเล่น5นัดหลังในทุกรายการของทั้งคู่ครับทีมชาติฝรั่งเศสถือว่าฟอร์มดีครับทุกรายการ5เกมหลังครับชนะ4แล้วก็แพ้เพียงแค่เกมเดียวถือว่ามีฟอร์มการเล่นที่ดีทางฝั่งของอาเซอร์ไบจานครับไม่ดีเลยครับ5เกมหลังทุกรายการครับไม่ชนะใครครับเสมอ2แล้วก็แพ้3เกมครับใน5เกมหลังของพวกเขานะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับเจ้าถิ่นฝรั่งเศสครับวันนี้ขนตัวหลักมาเพียบเลยนะครับคิเลียนเอ็มบัปเป้ครับอีกิติเก้ครับไมเคิลโอลิเซ่ครับเคลลี่โกมองพวกนี้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามครับทั้งฝั่งของอาเซอร์ไบจานทีมเยือนครับวันนี้นะครับก็ขนผู้เล่นแกนหลักมาพอสมควรเหมือนกันก็นำทีมโดยพวกทางด้านของดาดาโซฟพวกนี้ครับพร้อมจัดชุดที่ดีสุดลงสนามมาระบบ 5-3-2 เหมือนเดิมนะครับแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์อยากให้เลือกมองกันผมชอบที่ทีมชาติฝรั่งเศสมากกว่าจริงอยู่ครับเปิดมาค่อนข้างแรงค่อนข้างสูงครับต้องบังคับชนะขาดถึง5ประตูแต่ผมมองแล้วเกรดฟุตบอลคุณภาพนักเตะนะฟอร์มการเล่นยังไงฝรั่งเศสเหนือกว่าวันนี้เล่นในบ้านตัวเองด้วยแรงเชียร์จากแฟนบอลส่งเสริมค่อนข้างเยอะมองว่าชนะขาดได้ครับ4ประตูมีนะครับลุ้นเม็ด5ของพวกเขาเลือกเชียร์ด้านของทีมชาติฝรั่งเศสไปไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับคู่ที่2นะครับในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับเรามากันที่กลุ่ม A ครับทีมชาติเยอรมันครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติลักเซมเบิร์กนะครับคู่นี้เยอรมันอันดับที่3ของกลุ่มครับส่วนลักเซมเบิร์กอันดับที่4ของกลุ่มครับคิกออฟในเวลา 1:45 เช่นเดียวกันครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่าเยอรมันเปิดบ้านได้เปรียบค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับบังคับชนะ4ประตูขึ้นไปกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้ครับ3ประตูทำได้เพียงแค่หูแหว่งครับต้องชนะขาด4ประตูถึงจะได้เฮกันนะครับทั้งคู่เจอกันมาต้องย้อนกลับไปปี 2006 นะครับเป็นเยอรมันเปิดบ้านชนะลักเซมเบิร์ก7-0นะครับส่วนฟอร์มการเล่น5นัดหลังในทุกรายการของทั้งคู่เยอรมันถือว่าฟอร์มไม่ค่อยดีครับนะครับใน5เกมหลังครับชนะเพียงแค่เกมเดียวแพ้3แล้วก็เสมอ1ถือว่าฟอร์มการเล่น drop ลงมาพอสมควรทั้งฝั่งของลักเซมเบิร์กก็เหมือนกันครับไม่ดีเหมือนกัน5เกมหลังนะครับก็ไม่ชนะใครเลยเสมอ1เกมแล้วก็แพ้ถึง4เกมนะครับฟอร์มไม่ดีจริงๆวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับทั้งฝั่งของเยอรมันเจ้าบ้านครับวันนี้ก็ขนผู้เล่นแกนหลักมาพอสมควรเหมือนกันนำทีมโดยพวกแซกกานาบี้นะครับฟอเรียนเวสพวกนี้นะครับแล้วก็นิกวอเทอร์มาเดอร์กองหน้านิวคาสเซิลก็พร้อมลงสนามในค่ำคืนนี้มาในระบบ 3-4-2-1 เหมือนเดิมนะครับทั้งฝั่งของทีมเยือนวันนี้นะครับลักเซมเบิร์กครับก็มาในระบบ 4-2-3-1 ก็นำทีมโดยทางด้านของไอมานดาดาลี่พวกนี้ก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามครับแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์อยากให้เลือกมองกันสำหรับคู่นี้ผมชอบที่ทีมชาติลักเซมเบิร์กมากกว่านะครับจริงอยู่ครับความได้เปรียบทุกอย่างมันอยู่ที่เยอรมันอยู่แล้วแต่ผมมองว่านะครับวันนี้เปิดมาค่อนข้างสูงกับฟอร์มการเล่นเยอรมันณตอนนี้มองว่านะครับแพ้ก็แพ้ไม่ถึง4ประตูครับเต็มที่คือ3ประตูเรากิน1มุมลุ้น2ประตูดีกว่าสำหรับทีมชาติลักเซมเบิร์กครับด้วยนะครับเกรดผู้เล่นเยอรมันชุดนี้นะครับไม่เป็นต่อทางด้านของลักเซมเบิร์กจนเกินไปผมมองว่านะครับอาจจะเบียดนะครับอาจจะเบียดแบบว่าสู้ได้สูสีคู่คี่สำหรับทีมชาติลักเซมเบิร์กและแพ้ผมมองว่าแค่ 2-3 ประตูเท่านั้นฉะนั้นครับวันนี้เลือกเชียร์ทางด้านของทีมชาติลักเซมเบิร์กที่จะไม่แพ้ทางด้านของทีมชาติเยอรมันถึง4ประตูเลือกเชียร์พวกเขาครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับคู่ที่3นะครับยังอยู่ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปกลุ่ม A เช่นเดิมนะครับเป็นทางด้านของทีมชาติไอร์แลนด์เหนือครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางด้านของทีมชาติสโลวาเกียครับคู่นี้ก่อนเกมไอร์แลนด์เหนืออยู่อันดับที่2ของกลุ่มครับส่วนสโลวาเกียอันดับที่1ของกลุ่มณตอนนี้นะครับคิกออฟเวลา 1:45 เช่นเดียวกันครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่าไอร์แลนด์เหนือครับเปิดบ้านได้เปรียบบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้ครับเสมอไม่ได้คือหูแหว่งนะครับทั้งคู่เจอกันมาในหนล่าสุดปี 2020 ครับเป็นไอร์แลนด์เหนือเปิดบ้านเสมอกับสโลวาเกีย1-1ครับส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังในทุกรายการของทั้งคู่ครับอย่างไอร์แลนด์เหนือครับชนะ 2 แพ้ 3 เกมครับถือว่าฟอร์มอยู่ในระดับกลางๆครับ5เกมหลังในทุกรายการของพวกเขาทั้งฝั่งของสโลวาเกียครับถือว่าฟอร์มดีกว่านะครับ5เกมหลังครับชนะ 2 แพ้1นะครับแล้วก็เสมอ2นะครับใน5เกมหลังสุดของพวกเขาก็ถือว่ามีฟอร์มการเล่นที่ดีพอสมควรเหมือนกัน นะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมเจ้าถิ่นอย่างไอร์แลนด์เหนือของไมเคิลโอนิลครับวันนี้นะครับก็มาในระบบ 4-3-3 เช่นเดิมครับวันนี้นำทีมโดยทางด้านของไอแซคปินครับก็พร้อมลงสนามในค่ำคืนวันนี้ทางฝั่งของทีมชาตินะครับสโลวาเกียคืนนี้นะครับก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามครับก็มาในระบบ 4-2-3-1 เหมือนเดิมครับวันนี้นำทีมโดยทางด้านของเลโอเซาเออร์พวกนี้พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามเหมือนกันแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์อยากให้เลือกมองกันผมอยากให้มองทางด้านของทีมชาติสโลวาเกียมากกว่านะครับวันนี้จริงๆอยู่ครับทางด้านของไอร์แลนด์เหนือได้เปรียบที่เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลของพวกเขาแต่ผมมองว่านะครับเกรดฟุตบอลคุณภาพนักเตะทางด้านของสโลวาเกียไม่เป็นรองทางด้านของไอร์แลนด์เหนือผมมองว่าสู้ได้และเหลื่อมกว่านิดๆด้วยซ้ำไปนะครับช่วงนี้ฟอร์มดีด้วยนะครับผมมองว่าวันนี้เต็มที่ปิดประตูแพ้ครับเต็มที่คือเสมอแต่ผมมองถึงชัยชนะเลยฉะนั้นครับวันนี้เลือกเชียร์หน้าของทีมชาติสโลวาเกียไปไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับสรุป 3 ทีมหน้าช่องครับในค่ำคืนวันนี้เอาไปแยกเน้นจัดหนักกันครับเลือกเชียร์ด้านของทีมชาติฝรั่งเศสนะครับทีมชาติลักเซมเบิร์กครับและปิดท้ายด้วยทีมชาติสโลวาเกียครับ3ทีมนี้แยกเน้นเห็นผลกำไรผมรับประกันครับสุดท้ายผมฝากกันไว้เหมือนเดิมครับแนวทางบทวิเคราะห์วิจารณ์ที่ตัวผมบาสเทพบอลให้กับหน้าช่องให้กับ FC ทุกๆท่านในทุกๆวันครับให้ด้วยเหตุผลฟุตบอลนะครับข้อมูลฟุตบอลเรามีความน่าจะเป็นของเกมนั้นครับไม่ใช่เราเปิดคลิปมาครับทำคลิปแบบว่าชี้ทีมนู้นทีมนี้มั่วซั่วตัวเหลงทำคลิปแบบนั้นผมไม่ทำอย่างแน่นอนผมให้ด้วยข้อมูลความน่าเป็นซึ่งผมมีบทวิเคราะห์วิจารณ์ให้รับชมรับฟังเมื่อสักครู่นี้ฝากกันไว้และฝากกันไว้สุดท้ายเลยครับเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องมาเอากันได้ไม่ต้องลังเลที่จะเข้ามาครับเพราะเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครอบครัวเทพบอลของเรายินดีต้อนรับปัดขวาทางเข้าใต้รูปโปรไฟล์มารับแนวทางดีๆด้วยกันทุกวันนี้นะครับมีฟุตบอล7สีให้กดให้จิ้มกันด้วยสปอนเซอร์ของผมนะครับพร้อมบริการนะครับค่ำคืนวันนี้ผมขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ